สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ก็เจอกัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency นะฮะ รวมถึงคนที่สนใจ หน้าใหม่ๆทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ ประเทศไทยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่แอดิเลดออสเตรเลียนะฮะ ยังไงก็ ปรับตัวกับเวลากันอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะได้ลง 8 โมงตรงของประเทศไทยนะฮะ มาวันนี้มาพูดถึงข่าวดีกันหน่อยกันแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของ The Merge นะครับ Ethereum นะฮะ ผู้ใช้เฮฮะเว็บเทรดเบอร์หนึ่งของโลก Binance ครับ ประกาศเปิดให้ ETH เนี่ยฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมครับต้อนรับ The Merge นั่นเองนะครับ ใครที่กำลัง รอคอยเรื่องของ ETH อยู่นะ อันนี้ได้เป็นข่าวดีของคุณนะฮะ ว่าเว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกครับอย่าง Binance ครับประกาศว่าขณะนี้ทางเครือข่ายนะฮะได้รองรับการเทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมครับสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลครับอย่าง Ethereum ครับหรือว่า ETH นั่นเองฮะซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลอันดับ 2 ของโลกนะครับ โดยผู้ใช้เนี่ยสามารถซื้อขายเหรียญ ETH คู่กับเงิน Binance USD หรือว่า BUSD ได้ฟรีนะตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ นักเทรดที่ใช้บริการ Binance นะครับจะสามารถ ได้ประโยชน์จากการละเว้นค่าธรรมเนียมในครั้งนี้ครับในเวลา 1 เดือนเต็มเลยนะฮะ1เดือนเต็มนะฮะ ก็น่าจะถึง 26 กันยายนนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าจับตามองมากครับ นะ Binance เนี่ยจะเป็นผู้นำเทรนด์ใหม่ครับในหมู่กระดานคริปโตครับ สำหรับการนำเอาความคิดของการเทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมมาใช้นะครับ ใน blog post ของทาง Binance ครับระบุว่าเว็บเทรดเนี่ยได้มีการเปิดตัวการเทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมฮะเพื่อ ให้ครอบคลุมตลาดคริปโตครับแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายครับมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ระบุว่า ทางเว็บเทรดเนี่ยไม่มีแรงจูงใจที่ไม่ดีใดๆซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังแคมเปญดังกล่าวนี้นะครับ ด้านแพลตฟอร์มกระดานเทรดอ้างว่ารูปแบบรายได้ของเว็บเทรดยังคงมีความเสถียรภาพนะซึ่งหมายความว่าแคมเปญไร้ค่าธรรมเนียมนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลใดๆนะฮะกับโมเดลการทำกำไรของเว็บเทรดนะครับโดยทาง Binance ครับยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการตัดสินใจนี้ทำให้ค่าธรรมเนียมฟรีเนี่ยเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้นโอเค ก็ต้องบอกว่าเขาให้ชั่วคราวนะเดือนเดียวนะครับใครที่อยากจะเทรด ตัว ETH นะโดยใช้ BUSD ก็สามารถฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยนะครับ1เดือนเต็มนะก็ใครอยากจะเทรดก็รีบเทรดก็แล้วกันนะครับผมโอเค หวังว่านี่จะเป็นข่าวดีของชาว Ethereum ทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ยังไง support กันต่อด้วยตอนนี้ผมอยู่ที่ออสเตรเลียแล้ว เดี๋ยวจะพยายามหาข่าวอัปเดตด้านคริปโตต่างๆมาอัปเดตให้ได้ฟังกันด้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็สามารถ support ช่องนี้ได้เหมือนเดิมครับ โดยการ กดปุ่มจอยนะครับ เป็น member เปย์แบบรายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan ก็ได้ หรือว่าจะโอนมาเป็นเงินสดก็ได้ เป็นเงินบาทก็ได้นะฮะ ที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับ USDT กับ BUSD ก็โอนได้เช่นกัน เลื่อนไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ให้ไปแล้ว Copy แล้วโอนได้เลยนะครับผม แล้วก็คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ รับรองว่ามีคอนเทนต์ใหม่แน่นอนเยอะเพิ่มเติมมาแน่นอนนะฮะ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ก็แล้วกันนะฮะ อย่าได้พลาดทุกการอัปเดตเลยนะครับ ใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำนะ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับ วันนี้อาจจะพูดไม่เต็มเสียงนิดนึงเพราะว่าอยู่ในที่พักนะฮะชั่วคราวของผมเป็นโฮสเทลนะฮะ ยังไงก็ไม่อยากรบกวนคนอื่นเขานะฮะ พูดเบานิดนึง เจอกัน นะครับวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ